สวัสดีปีใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะค่ะ วันนี้ เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะ สิบแปด องศาค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอเอ่อส่งความสุขไปให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในวันปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ โดยเฉพาะดูแลสุขภาพค่ะ ขอให้มีสุขภาพ กายสุขภาพใจ ที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงนะคะ ค่ะ คุณครูก็มาขอร่วมต้อนรับปีใหม่กับเพื่อนๆในวันนี้เลยนะคะ นี่คุณครูก็เตรียม เช่นเคยอีกนะคะ ก็คือคุณครูยังมีพุทรากวนเหลืออยู่ คุณครูก็มามัดต่อนะคะ มามัดต่อเพื่อจะได้เอาไปเป็นของขวัญของฝาก เช่นเคยค่ะ กับพุทรากวนอร่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเริ่มแพ็คใส่กล่องนะคะ เพื่อจะจะนำไปเป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะ ทำกิจกรรมประจำวันในวันนี้นะคะ มีกิจกรรมหลายอย่างที่คุณครูจะต้องไปดำเนินกิจกรรมดีๆในวันแรกของปีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปค่ะ ว่าคุณครูจะไปทำอะไรนะคะ ในกิจกรรมของวันนี้นะคะ ตามไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอดื่มกาแฟก่อนนะคะ ดื่มกาแฟก่อน มาดื่มกาแฟกับคุณครูก่อนนะคะ ค่ะ ก็มาร่วมต้อนรับปีใหม่กับเพื่อนๆนะคะ ในวันนี้ก็คือวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาต้อนรับวันปีใหม่ของพวกเรานะคะ ด้วยความสดชื่นสดชื่นค่ะ บรรยากาศเป็นใจกับพวกเรามากเลยนะคะ เช้านี้อุณหภูมิลดลงที่บ้านคุณครูนะคะ เหลือ สิบแปด องศาเท่านั้นนะคะ เย็นสบายค่ะ แสดงว่าปี หกสี่ นี้ต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เรามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มาต่อสู้เพื่อให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกๆคนนะคะ ค่ะ ก็คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจให้คุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า รับรองว่ากิจกรรมของคุณครู เยี่ยมแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยกันทุกคนนะคะ ค่ะ